โรงเรียนบ้านยางงาม เครือข่ายการศึกษาแกลงบูรพา ตั้งอยู่หมู่ที่ ห้า ตำบลกระแสบน อำเภอแกลง จังหวัดระยอง เป็นโรงเรียนขนาดกลาง บริหารงานโดยนางสาวอัชลี สรรพคุณ ข้าราชการครูจำนวน สิบเอ็ด คน และบุคลากรทางการศึกษาจำนวน ห้า คน มีนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คน การประเมินห้องสมุดดีเด่น เพื่อส่งเสริมนิสัยรักการอ่านในโรงเรียนขนาดกลาง ขนาดพื้นที่และสถานที่ตั้งห้องสมุด ห้องสมุดโรงเรียนบ้านยางงาม ตั้งอยู่บริเวณข้างห้องพักผู้บริหารและบ้านพักครู มีขนาดพื้นที่ แปดคูณสิบสอง ตารางเมตร สภาพแวดล้อม บรรยากาศ และครุภัณฑ์ห้องสมุด ภายในห้องสมุด มีสภาพแวดล้อมที่เงียบสงบ สะอาด มีความสว่างพอเหมาะกับการอ่านหนังสือ มีมุมผ่อนคลายให้ใช้บริการ และมีครุภัณฑ์ที่มีความปลอดภัยและพร้อมใช้งาน เช่น โต๊ะ เก้าอี้ พัดลม คอมพิวเตอร์ และอินเทอร์เน็ต ครูบรรณารักษ์ปฏิบัติหน้าที่หลักในการบริหารงาน ให้บริการ และกิจกรรมห้องสมุด ห้องสมุดโรงเรียนบ้านยางงาม บริหารงานโดยนางสาวอัชลี สรรพคุณ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านยางงาม พร้อมด้วยครูบรรณารักษ์จำนวนสองท่าน ได้แก่ คุณครูปุญญวีทรงศรี และคุณครูณัฐวุฒิแสนสุข โดยประสานความร่วมมือกับคุณครูนิชพัฒน์สัตย์อุดม ซึ่งดำรงตำแหน่งหัวหน้างานวิชาการ ร่วมกันขับเคลื่อนงานห้องสมุด ให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ที่กำหนด โดยเปิดให้บริการคือ หนึ่ง ให้บริการยืมคืนหนังสือ สอง ให้บริการมุมผ่อนคลาย สาม ให้บริการสืบค้นข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต สี่ ให้บริการครูผู้สอนใช้ห้องสมุดเป็นแหล่งเรียนรู้ นอกจากนี้ยังจัดกิจกรรมส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน จำนวน สี่ กิจกรรม ได้แก่ กิจกรรมตอบคำถามประจำสัปดาห์ กิจกรรมสัปดาห์ห้องสมุด กิจกรรมภาษาไทยภาษาอังกฤษวันละคำ และกิจกรรมรักการอ่าน การบริหารจัดการห้องสมุด ห้องสมุดโรงเรียนบ้านยางงาม บริหารจัดการโดยครูบรรณารักษ์ เปิดบริการให้กับคณะครู บุคลากร นักเรียนโรงเรียนบ้านยางงาม ผู้ปกครอง และประชาชนทั่วไป ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกา ถึง สิบเจ็ดนาฬิกาในวันราชการ โดยมอบหมายเวรรับผิดชอบให้กับยุวบรรณารักษ์ในการดูแลความสะอาด และให้บริการยืมหนังสือ ซึ่งโรงเรียนบ้านยางงาม ได้จัดหมวดหมู่หนังสือตามระบบดิวอี้ มีทั้งหมด สิบ หมวด ได้แก่ หมวด ศูนย์ศูนย์ศูนย์ เบ็ดเตล็ด หรือความรู้ทั่วไป หมวด หนึ่งศูนย์ศูนย์ ปรัชญา หมวด สองศูนย์ศูนย์ ศาสนา หมวด สามศูนย์ศูนย์ สังคมศาสตร์ หมวด สี่ศูนย์ศูนย์ ภาษาศาสตร์ หมวด ห้าศูนย์ศูนย์ วิทยาศาสตร์ หมวด หกศูนย์ศูนย์ วิทยาศาสตร์ประยุกต์ หรือเทคโนโลยี หมวด เจ็ดศูนย์ศูนย์ ศิลปกรรมและการบันเทิง หมวด แปดศูนย์ศูนย์ วรรณคดี และหมวด เก้าศูนย์ศูนย์ ประวัติศาสตร์และภูมิศาสตร์ นโยบายและแผนพัฒนาห้องสมุด โรงเรียนบ้านยางงาม ได้กำหนดนโยบายห้องสมุดไว้สองด้านดังนี้ หนึ่ง ด้านการส่งเสริมรักการอ่าน พัฒนาความสามารถด้านการอ่านของนักเรียน โรงเรียนบ้านยางงาม ให้ได้ระดับอ่านคล่อง เขียนคล่อง และมีนิสัยรักการอ่าน ใฝ่เรียนรู้ ก้าวทันเทคโนโลยี สอง ด้านการบริการ มุ่งเน้นพัฒนาห้องสมุด ให้เป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ตลอดชีวิตของนักเรียนและชุมชน นอกจากนี้ ครูบรรณารักษ์ได้จัดแผนพัฒนาห้องสมุดร่วมกับงานวิชาการ โดยจัดทำโครงการที่สอดคล้องกับแผนปฏิบัติการประจำปีจำนวน สอง โครงการ ได้แก่ โครงการส่งเสริมรักการอ่าน และโครงการจัดสภาพแวดล้อมและบริการที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนพัฒนาเต็มศักยภาพ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนบ้านยางงาม ได้เข้ารับการประเมินสถานศึกษา เพื่อรับรางวัลพระราชทาน ระดับประถมศึกษา ประเภทสถานศึกษาขนาดเล็ก ได้นำเสนอแหล่งเรียนรู้เป็นกิจกรรม ในด้านการส่งเสริมรักการอ่าน และได้นำข้อเสนอแนะ มาปรับปรุงห้องสมุด เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ของนักเรียน และชุมชนบ้านยางงาม ปริมาณและคุณภาพของหนังสือ และสื่อสารสนเทศ ห้องสมุดโรงเรียนบ้านยางงาม มีหนังสือจำนวน สองพันห้าสิบหก เล่ม มีคอมพิวเตอร์จำนวน สี่ เครื่อง พร้อมอินเทอร์เน็ต ที่มีสภาพพร้อมใช้งาน การจัดระบบหนังสือ และสื่อสารสนเทศ ห้องสมุดโรงเรียนบ้านยางงาม ใช้การจัดระบบหมวดหมู่หนังสือแบบดิวอี้ โดยมีครูบรรณารักษ์ และยุวบรรณารักษ์ ทำหน้าที่ลงทะเบียนหนังสือในระบบ e-school อย่างต่อเนื่องและเป็นปัจจุบัน การใช้เทคโนโลยีกับงานห้องสมุด ห้องสมุดโรงเรียนบ้านยางงาม ใช้ระบบ e-school ในการลงทะเบียนหนังสือ และสืบค้นหนังสือ เวลาปิดเปิดห้องสมุด ห้องสมุดโรงเรียนบ้านยางงาม เปิดให้บริการตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาในวันราชการ โดยมีสมุดลงชื่อเข้าใช้สำหรับนักเรียน ครู และประชาชนทั่วไป การจัดบริการห้องสมุด ห้องสมุดโรงเรียนบ้านยางงาม มีการให้บริการดังนี้ หนึ่ง บริการด้านการอ่าน เป็นบริการเพื่อให้คณะครู บุคลากร นักเรียนโรงเรียนบ้านยางงาม ผู้ปกครองและชุมชน ได้เข้ามาค้นคว้าหาความรู้ภายในห้องสมุด สอง บริการยืมคืนหนังสือ เป็นบริการให้สมาชิกห้องสมุด ยืมและคืนหนังสือ สาม บริการแนะนำการใช้ห้องสมุดสำหรับนักเรียนที่เข้ามาเรียนใหม่ สี่ บริการตอบคำถามและช่วยเหลือการค้นคว้า ห้า บริการสืบค้นข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต หก บริการสถานที่สำหรับครูผู้สอนเพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอน การจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ครูบรรณารักษ์ได้ส่งเสริมการรักการอ่าน โดยได้จัดกิจกรรมภาษาไทยภาษาอังกฤษวันละคำในช่วงเช้าหน้าเสาธง กิจกรรมเล่านิทานช่วงพักกลางวัน และกิจกรรมบันทึกรักการอ่านช่วงเย็นหลังเลิกเรียน ความร่วมมือระหว่างครูผู้สอนและครูบรรณารักษ์ในการจัดการเรียนการสอน ครูผู้สอนสามารถเข้าใช้สถานที่ห้องสมุดในการจัดการเรียนการสอน โดยทำการลงชื่อในสมุดบันทึกทุกครั้งที่เข้าใช้งาน นักเรียนมีทักษะในการสืบค้นสารสนเทศ ครูบรรณารักษ์จัดกิจกรรมตอบคำถามประจำสัปดาห์ เพื่อให้นักเรียนฝึกทักษะการสืบค้นข้อมูล และมีการมอบของรางวัลหน้าเสาธงทุกวันอังคาร นักเรียนมีนิสัยรักการศึกษาค้นคว้า และรักการอ่าน ครูบรรณารักษ์ได้จัดทำสมุดลงชื่อเข้าใช้งาน มีการสรุปเป็นข้อมูลสารสนเทศทุกเดือน หากนักเรียนคนใดที่มีจำนวนเข้าใช้ห้องสมุดมากที่สุด จะได้รับรางวัลนักอ่านตัวยง เป็นการส่งเสริมให้นักเรียนมีนิสัยรักการศึกษาค้นคว้าจากแหล่งเรียนรู้ อันนำไปสู่การมีนิสัยรักการอ่าน